สวัสดีครับพี่น้องทางช่องบ่าวอีสาน แชนแนล ที่เคารพรักฮักแพง มื้อนี้มาในบรรยากาศเย็นชุ่มฉ่ำเลยพี่น้อง มื้อนี้ เบิ่งเปียงฝน ฝนตกพี่น้อง
จังแม่นสาระแท้เนาะเจ้าละแม่เฮา มีแต่ยินดีด้วย
ฝนตกห้ำตู้พี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่
ให้มันสาระเด้อ มื้อนี้ให้พี่อ้วน
น้ำเข้าไปขังอยู่ในตู้พุ่น
สรรพสิ่งเรียบพร้อมมามิ่งลิงงูควาย คอยด้วยเงินคำ ลังมาคือน้ำ มีแต่ทาง
เบิ่งเปียงตู้พี่น้อง น้ำเข้าไปในตู้ ตู้เสียงกลางนี่ได้แข้งเอาน้ำออกเอาพี่น้อง
แก่สี่ห้ามือเขียวเตบา
ฝนมันสาด
เพียน
ฝนแฮงครับ ปานยามฝนพี่น้อง
เอาละเด้อ คราวนี้นี้
น้ำเต็มท่งเต็มท่าหมด
จังละในตอนนี้มีนาผู้ใหม่มา ต่อกันมานี่คุณพันธิพา
มื้อนี้นะครับ เป็นมื้อ
โมทนาให้ปัจจัยแล้วครับ ป้อน
แจกข้าวนะครับ บุญแจกข้าว
เจ้าได้ป้อนละมา ท่านไปแล้วอยากรู้เรื่องดวงชะตา
ตอนนี้บรรยากาศตอนยามมื้อเช้านะครับ เพิ่นกำลัง
คอยฟังลาไว้
ต้อนรับแขก ต้อนรับพี่ ต้อนรับน้องอยู่นะครับ บรรยากาศ
ละพันธิพาเอ้ย เพิ่นว่าตอนยังน้อยลำบากคือกัน
ทางในเพิ่นมีโฆษกอวยพร มื้อนี้เลยสบายพี่น้อง บ่ได้เว้าไมค์มื้อนี้
ญาติพี่น้องของเจ้าอย่าห่างกัน วาสนาเจ้านั้นดีแน่ช่วยนำ ตกลงมาภายหลังจังไปดีขึ้นใด 15 ปีนี้เรื่องเพียงแต่ได้ฮอดฮอด คือที่มีเงินกินผู้เฒ่าแล้วนะ 23 ปีนั้นนะ พระเขาทาสตาดีให้พันธิพาเรือ ว่ามีความสุขเพิ่มไว้ดอกตอนหน้า แต่ว่ากายจะมัน 30 ปียังมีพอ เราก็ขอบอกตอนต่อไปปี 50 ปีก็แค่แต่นี้มาทางความสุข เป็นความทุกข์ใจมากกว่า โรคประจำตัวเจ้าถามหาอยากรู้เรื่องนั้นแม่พันธิพาเรือ ว่าที่เรื่องเหตุฮ้อนเป็นแท้จังใด อยู่ทางในดอกเพิ่น
บรรยากาศมันเย็นชุ่มฉ่ำชื่นแฉะเลยล่ะพี่น้องเอ้ย ฝนห่ำนะครับ หอปราสาทเฮ็ดจากโต๊ะนะครับ มื้อนี้ก็มาในชุด 6x4 นะครับ ที่พี่น้อง ที่ผมเคยเอาลงสู่เทื่อนั่นแหละนะครับ ชุด 6x4 มื้อนี้มีวงดนตรีพร้อมนะครับ วงหมอลำ ตอนแลง ถ้าเอาผ้าคลุมไว้ก็
ปีนี้เนาะ 63 ออกมา
มันก็บ่อยู่พี่น้องนะครับ มันแต่ละผ้ามันรั่ว
โอ้ย เพิ่นว่าดีครับ
ผ้ามันรั่ว
เนาะเจ้าพันธิพา
เทิงผ้ามันก็คลุมบ่ทั่วถึงหรอก มันสูงมันใหญ่
เงินและทองแม่เข้าหาเจ้าแน่นอน แม่พันธิพาเอ้ย ทั้งการงานกะบ่ฮ้อน ถึงบ่อนเจ้าสมบูรณ์
เอามาฉุกเฉิน
ใจดังใจละหมายไว้
บ่ทันได้
เพิ่นนั้นมีผู้ให้
บ่ได้เตรียมผ้ามานะครับ บ่คิดว่ามันสิตกแฮงปานนี้
เพ
ราะว่าสิรินซื่อๆ บ่แม่น มันนำมา
ตั้งแต่ทางนี้บารมี
นี่แหละอุปสรรคพี่น้อง
เจ้า
ในการเฮ็ดเครื่องเสียงนะครับ
เขาบ่เหงาใจให้คุ้มคืนได้แม่เด้อ
ตู้เสียงกลางนี่น้ำมันขังข้างในนะครับ เพราะว่ามันเปิดฝาทางก้นเนี่ย มันเปิดฝาทางก้นนะครับ น้ำมันเข้าไปทางก้นบัดนี้ ไปขังไว้ทางหน้าพุ้น เอ้า
ย้อนตอนนี้นั้น
ฮ้างก็ฮ้างซั่นตั๊ว อีหยังก็ได้ เครื่องเสียงกลางแจ้งก็ธรรมดาเนาะพี่น้อง โซได้โซเสีย บรรยากาศยังเป็นว่าเป็นตาตกอีกอยู่เด้พี่น้องเด้อพุ้นน่ะ ฟ้ายังมืดยังครึ้มอยู่พุ้นน่ะ เบิ่งเปียง น้ำเต็มท่งเต็มท่าหมดแล้ว ผู้หาจับอึ่งจับเขียดก็คือสิแซวซ่าหมดละมื้อคืนนี้
สาธุเนาะคุณแม่
ตอนนี้บรรยากาศแขกพี่น้องเฮา
จะได้เพิ่นเดินสร้างทาง
เดินทาง
ส่งอานิสงส์ส่งให้พลาได้ดังฝันไว้ยายเนาะ
มาร่วม
จังว่าปีนี้นั้นเขาทาทำบุญ ตาดีเจ้ามีความสุขขึ้นมาให้ทางเจ้า เป็นว่ามีความเศร้าที่เบาบางว่าค้างอยู่เด้อแม่เด้อ ตามที่แจ้งให้ฮู้ดูแล้วว่าคักหลายแม่เอ้ย
สำหรับเครื่องเล่นเฮาก็ตัวเก่าตัวเดิมนี่ล่ะพี่น้อง
เอาละเนาะ คราวนี้แทนพรบ่ได้ย้อนพรเข้ามาอีก
เอาตัวเดิมเฮา
แก้วเพิ่นพรมา ต่อกันมานี่แม่ลำไยที่มี
เมื่อวานนี่หันหน้าไปทางพุ้นนะครับ เมื่อวานนี่หันหน้าไปทางพุ้น
500 บาท
บัดนี้ฝนมันฮำ บัดทีนี้ก็เลยได้หันมาทางพี้บัดนี้
แก้ว 200 บาท คุณพ่อวาสนา โสระไมโน หนองจอกนี่ 200 บาท บ่ได้ขาดแท้คราวนี้ เธอตอนมา
ไมค์ผมบ่ได้ใส่นะครับ ใส่ไมค์ของโฆษกเพิ่น ครับ ก็ประมาณนี้ล่ะพี่น้องนะครับ บรรยากาศนะครับ เอามาพี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ ในมื้อนี้ ในเช้ามื้อโฮมบุญนะครับ
ยามย้ายกันทางนี้หนีไกลจากบ้านที่
ครับ ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เนาะนะครับ สวัสดีครับ
เจ้าได้มา